เผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้กลับมาอีกทีแดงเต็มต้นเลยอะ ว่าจะมากินเปรี้ยวๆสักหน่อย แดงหมดเลย แดงฉ่ำ ถ้าแดงฉ่ำแบบนี้คือแบบ หวาน หวานจนแบบหวานหวานจนเลี่ยนเลยอะ ถ้าออกแบบ โอ้ฟ้าคือฮ้องแท้เนาะบัด หวานจนเลี่ยนอะ แดง แดงแจ๊ดเลยอะ ใสปิ้งเลยอะ ทุกต้นเลยอะ โอ้ยทุกก้าน ไม่ทันว่าจะมากินเปรี้ยวไม่ทัน <laughs> ได้กินหวาน ได้กินหวานเฉยเลย กินไม่ทัน แต่สภาพภูมิอากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ แบบนี้ นกกาก็จะก็จะรอดพ้นนกกาได้หลาย คือยังเหลืออยู่บนต้นโดยที่เราบ่ต้องใส่เน็ตกาง ก็ถือว่าเหลือหลาย ปกติถ้าเราบ่เอาเน็ตกางไว้บ่เอา แหเอาหยังมากางไว้อะนกเขาจะจิกกินแบบ รวดเร็วหายไปหมดเลยแถวเนี้ยไม่มีหรอกปีนี้ถือว่าสภาพภูมิอากาศเป็นใจ <laughs> อากาศหนาว ฝนตกอยู่ตลอดเวลานกเขาก็เลยบ่ค่อยอันนี้ปานใด สุกเต็มต้นเลยฮะ เรียบร้อยไม่ได้กินเลยเปรี้ยว